แม่โบคะจะให้ลูกกินนมโรงเรียน นมกล่อง UHT หรือว่านมวัวได้เมื่อลูกอายุเท่าไหร่คะแม่อายุยังไม่ครบ
แม่
หนึ่ง ปีถ้วน อย่าเพิ่งป้อนนมกล่องให้ลูกกินนะคะ ด้วย สอง เหตุผลดังนี้ค่ะ เหตุผลข้อที่ หนึ่ง ลำไส้และไตของลูกยังทำงานได้ไม่ดีลำไส้ลูกยังทำงานได้ไม่ดี
ดี
นมวัวเป็นสารอาหารที่ไม่เหมาะสำหรับในทารก เพราะว่านมวัวนะคะมีโปรตีนในปริมาณที่สูง แต่ลำไส้ลูกสามารถที่จะย่อยโปรตีนได้เพียงแค่จำกัดทำให้ลำไส้ลูกทำงานที่หนักมากจนเกินไป จนอาจเป็นอันตรายต่อร่างกายของลูก และไตของลูกก็ยังทำงานได้ไม่ดี นมวัวเป็นสารอาหารที่ไม่เหมาะสำหรับทารกนะคะ เพราะว่ามีโปรตีนไขมันแล้วก็น้ำตาลในปริมาณที่สูง และไตลูกก็จะต้องทำงานหนักมากเพื่อกำจัดของเสียเหล่านั้นออกจากร่างกายของลูก ถ้าไตทำงานหนักมากก็อาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายของลูกได้ ข้อที่สองก็คือสารอาหารไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายลูก ยกตัวอย่างเช่นธาตุเหล็กและสารอาหารอื่นๆ อาจจะทำให้ลูกนะคะ เสี่ยงต่อการขาดสารอาหารที่จำเป็นค่ะ ดังนั้นถ้าจะให้ลูกกินนมกล่อง UHT หรือว่านมวัวควรที่จะให้ลูกนะคะ มีอายุ หนึ่ง ปีถ้วนไปก่อนนะคะ
และจะเลือกนมกล่องให้ลูกกินแบบไหนล่ะคะแม่ดูสองข้อหลักๆนั่นก็คือหนึ่งต้องให้แคลเซียมสูงพลิกข้างกล่องจะต้องเขียนว่าให้แคลเซียมอยู่ที่ สามสิบ หรือว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะกินวันละ สองถึงสาม กล่องต่อวันเพื่อให้ลูกได้รับแคลเซียมเพียงพอต่อความต้องการของเขาและสองคือน้ำตาลต่ำหรือไม่มีน้ำตาลเพราะฉะนั้นสองข้อหลักนี้ต้องเลือกแบบนี้นะ